สวัสดีค่ะ พบปริมฟาร์มเกษตรนะคะ วันนี้ปริมมาแนะนำสินค้าที่ใช้กับมันสำปะหลังนะคะ ปกติแล้วมันสำปะหลังนอกจากเราจะคัดเลือกสายพันธุ์แล้วเราต้องดูสภาพนะคะ ดินให้เหมาะกับสายพันธุ์ที่เราเลือกมาปลูกด้วย แต่นอกเหนือจากโครงสร้างของดินสายพันธุ์มันแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตดี หรือว่าได้ผลผลิตดีก็คือปุ๋ยนั่นเองนะคะเราจะต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกช่วง ให้ถูกเวลาและให้ตรงกับความต้องการของมันสำปะหลังในแต่ละระยะนะคะ มันสำปะหลังส่วนใหญ่นะคะ โดยทั่วไปเวลาเราหว่านหรือเราให้ปุ๋ยมักจะไม่ค่อยสนใจการให้ปุ๋ยตามระยะนะคะ วันนี้ปริมแนะนำนะคะ มันสำปะหลังมีอยู่สามระยะนะคะ อันนี้ก็คือตัดระยะแรกเกิดหรือว่าระยะงอกออกไปก่อนเลยนะคะ มาระยะในส่วนของการสร้างลำต้นหรือว่าระยะเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ระยะนี้คุณต้องให้ปุ๋ย ลูกค้าจะต้องให้ปุ๋ยที่มีตัวไนโตรเจนสูง เพื่อให้พืชสามารถที่จะนำไป บำรุงต้นสร้างการแตกกิ่งสร้างใบ แล้วให้ต้นแข็งแรงนะคะ ซึ่งตัว ระยะนี้จะอยู่ที่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามนะคะ ซึ่งเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามเนี่ยเราจะต้องให้ปุ๋ยสูตรที่บำรุงให้ครบนะคะ เพื่อให้ความสมดุลทั้งธาตุหลักธาตุเสริมนะคะ ตัวนี้ปริมแนะนำก็คือระยะที่หนึ่งถึงสามนี่คือใช้ปุ๋ยตัว เอฟ เค หนึ่ง ตัวนี้นะคะ เอฟ เค หนึ่ง คือปุ๋ยธาตุหลักที่เน้นไนโตรเจน ธาตุเสริม แล้วก็สารจับใบครบในกล่องเดียวกันนะคะ เอฟ เค หนึ่ง แนะนำให้พ่นสำหรับมันสำปะหลังที่ต้องการการเจริญเติบโต หรือว่าความสมบูรณ์ของใบและลำต้นนะคะ บางคนบอกว่าไม่อยากให้ต้น <laughs> ไม่อยากให้ต้นสูงหรอกคุณปิมเดี๋ยวมันจะเป็นมันบ้าใบไม่ต้องกลัวนะคะ ในระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนมันสำปะหลังเขาต้องการสร้างต้นก่อน ก่อนที่เขาจะนำมาเป็นการสะสมหัวนะคะ ในระยะนี้บางคนถ้าปลูกมันข้ามอ่าถ้าถ้าใครที่ปลูกมันข้ามแล้งนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนบางที ก็ยังต้องการที่จะ บำรุงต้นด้วยนะคะ ถึงแม้จะเดือนที่สี่เดือนที่ห้า เพราะว่าปลูกมันข้ามแล้งบางทีมันสามเดือนนี่ยังไม่ถึงเอวเลยนะคะ ต้นเล็กแล้วก็แคละมาก เพราะว่าในช่วงที่เราปลูกไม่โดนฝนไม่มีความชื้น การเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดี ดังนั้นนะคะก็ให้สามารถพ่นตัว เอฟ เค หนึ่ง ไปในเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือเดือนที่ห้าก็ยังได้เลยนะคะ ถ้าต้นยังไม่สมบูรณ์ก็ใช้ตัว เอฟ เค หนึ่ง พ่นได้ทุกระยะ แต่หากใครไม่มีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังมีระบบน้ำน้ำไม่ขาดมีมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แล้วนะคะ สูตรต่อไปที่ปริมจะแนะนำก็คือตัวนี้นะคะ ปุ๋ย เอฟ เค สาม ซี ตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลัง ตัวนี้ฉีดแล้วไม่เขียวนะคะ ตัว เอฟ เค สาม ซี จะเน้นธาตุที่เป็นโพแทสเซียม เพื่อทำให้การสะสมแป้งดีขึ้น มันขยายหัวหรือขยายขนาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะให้น้ำหนักดี แม้บางทีหัวจะเล็กนะคะ บางสายพันธุ์หัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ บางทีบางสายพันธุ์หัวมันจะเล็กแต่ดกอย่างเงี้ยค่ะ เล็กดกแต่น้ำหนักก็จะได้ก็จะดีนะคะ ได้ผลผลิตสูง เพราะว่าเราบำรุงถูกช่วงและให้ปุ๋ยถูกสูตรนะคะ เอฟ เค สาม ซี ตัวนี้พ่นได้ตั้งแต่มันสำปะหลังอายุ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ ถ้าใครจะบำรุง มีงบประมาณสูงหน่อยจะฉีดพ่นเดือนที่ สาม สี่ ห้า หก หรือจนกว่าจะขุดหรือเก็บเกี่ยวก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่โดยทั่วไปถ้าเราอยากจะใช้ปุ๋ยในครั้งเดียวก็ปริมแนะนำให้พ่นในเดือนที่สี่นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยากจะขุดมันที่ หก เดือนหรือ แปด เดือน เดือนที่สี่นี้ก็อัดให้หนักเลยนะคะ เอฟ เค สาม ซี กล่องนี้นะคะ หนึ่ง กล่องผสมน้ำได้ที่ สี่ร้อย ลิตร หรือ สอง ถังฉีดพ่นได้ในพื้นที่ ห้า ไร่นะคะ กล่องหนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัว เอฟ เค หนึ่ง นะคะ เอฟ เค หนึ่ง ก็เหมือนกันนะคะ หนึ่ง กล่องผสมน้ำได้ สอง ถังคือ สี่ร้อย ลิตร แล้วก็ใช้ในพื้นที่ได้ ห้า ไร่เช่นกันนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้นะคะสำหรับมันสำปะหลัง จัดส่งให้ลูกค้าฟรีค่าจัดส่งกับเคอรี่ขนส่งไม่มีขั้นต่ำนะคะ จะสั่ง หนึ่ง กล่อง สอง กล่อง สาม กล่องก็ส่งได้หมด แต่ถ้าสั่งยกลังยกถ้าสั่งยกลังนะคะ ฟาร์มเกษตรก็จะมีส่วนลดให้กับลูกค้าที่สั่งเป็นจำนวนมากอยู่เช่นกันนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะสั่งไปลองก่อน หนึ่ง กล่อง สอง กล่องก็โทรมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือจะ ไลน์ ก็ได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็ค้นคำว่าฟาร์มเกษตรนะคะ ไลน์ ไอ ดี ฟาร์มเกษตรเป็นภาษาอังกฤษได้เลย หรือใครที่ชอบสั่งของผ่าน Facebook นะคะ ก็ค้นหาเพจของฟาร์มเกษตร ใน Facebook เพจค้นเป็นภาษาไทยนะคะคำว่าฟาร์มเกษตรเป็นภาษาไทย พอเจอกดไลค์แล้วก็ กดส่งข้อความแชทแล้วก็สั่งซื้อกับพนักงานของเราได้เลยนะคะ สินค้าตัวนี้สามารถทำการสั่งซื้อออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผ่านเว็บไซต์ Lazada แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ของบริษัทเราเองนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เค เอ็กซ์ ดอท เอเชีย ด้วยนะคะ หรือง่ายๆทั้งหมดที่ลืมไปนะคะจำอย่างเดียวเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรโทรหาปริมได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ฟาร์มเกษตรจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าฟรีค่าขนส่งกับเคอรี่นะคะ และบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ